สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Sigma 50mm f2 DG DN เป็นเลนส์พรีเมียม Compact Prime ตัวล่าสุดจาก Sigma ที่มาในขนาดเล็กมาก ๆ ตัวเลนส์เองเนี่ยเขาทำมา 2 เมาส์นะฮะ ก็คือเป็น E-mount สำหรับกล้อง Sony ตระกูล Alpha ไม่ว่าจะเป็น Full Frame หรือ APS-C เนี่ยตัวเลนส์ตัวนี้ใช้งานได้ กับอีกตัวที่พี่ใหญ่เอามาใช้งานก็คือจะเป็นตัว L mount อันนี้สำหรับกล้องในกลุ่มพันธมิตร L mount ก็คือ Sigma Panasonic Leica รวมถึงล่าสุดก็คือ DJI นะฮะ ตัวกล้องที่เอามาทดสอบเนี่ยจะเป็นตัว Panasonic Lumix S5 II มาดูที่ตัวเลนส์กันก่อนครับ ตัวเลนส์เองเนี่ยอย่างแรกที่พี่ใหญ่ชอบมาก ๆ คือเลนส์ตัวนี้วัสดุเป็นโลหะทั้งตัวครับ แต่น้ำหนักของเขาเนี่ยไม่เยอะน้ำหนักของตัวเลนส์สำหรับ L mount จะอยู่แค่ 350 กรัม ส่วนถ้าเป็นตัว E mount เองเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 345 กรัม แหวนตัวหน้าสุดของเขาเองเนี่ยนะครับจะเป็นแหวนสำหรับการปรับโฟกัสครับ แล้วก็แหวนถัดมาจะเป็นแหวนสำหรับการปรับรูรับแสง คือเราสามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ f2 ไปจนถึง f22 แล้วก็ที่แหวนปรับรูรับแสงมีตัว A ด้วย อันนี้สำหรับการปรับค่ารูรับแสงจาก dial ของตัวกล้อง ด้านข้างของเลนส์ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับการเลือก auto focus กับ manual focus นะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งาน แต่ว่าพอมีสวิตช์แบบนี้ก็สะดวกดี เกิดเราอยากจะสับไปเป็น manual เราก็สับสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ตัวเลนส์เองเนี่ยจะใช้ฟิลเตอร์ขนาดอยู่ที่ 58มิลลิเมตรครับ แล้วก็ในชุดของเขาเนี่ยมี hood มาให้ด้วยกับอีกอันหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบมาก ๆ ก็คือเขามีฝาปิดหน้าเลนส์เป็นระบบแม่เหล็กมาให้ด้วยครับ อันนี้เวลาใช้งานสะดวกมาก ๆ คือแค่แปะฝาปิดหน้าเลนส์ลงไป เขาก็จะดูดติดไปให้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรอีก แล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยทีเดียวอ้อตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Make in Japan ด้วยนะครับ สำหรับโครงสร้างภายในตัวเลนส์เองเนี่ยนะครับเขาจะประกอบด้วยชิ้นเลนส์ทั้งหมด 11 ชิ้นครับ แล้วก็จัดกลุ่มเป็น 9 กลุ่มเลนส์ มีชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น Aspherical 3 ชิ้น กับชิ้นเลนส์ที่เป็น SLD อีก 1 ชิ้น รวมถึงมีการเคลือบผิวเลนส์แบบ Super Multi Layer Coating ซึ่งทั้งชิ้นเลนส์พิเศษแล้วก็การเคลือบผิวเลนส์เนี่ยจะช่วยให้เราได้ภาพที่มีความคมชัด และก็มีสีสันสวยงามมากขึ้นครับ การขับเคลื่อนชิ้นเลนส์จะเป็นแบบ Inner Focus ก็คือเวลาที่เราโฟกัสภาพหน้าเลนส์จะไม่มีการขยับเข้าออก แล้วก็มอเตอร์ที่เขาใช้ในการขับชิ้นเลนส์จะเป็นมอเตอร์แบบ Stepping Motor ข้อดีก็คือว่าเราได้ความนุ่มนวลในการเข้าออกโฟกัสครับ ได้ความเงียบในการทำงาน อันนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่จะเอาเลนส์ตัวนี้ไปทำงานวิดีโอสำหรับใครที่ใช้ตัวกล้อง L mount เนี่ยข้อดีอีกอย่างสำหรับเลนส์ตัวนี้คือตัวเลนส์สามารถปรับเลือกได้ด้วยครับว่าจะทำงานเป็นแบบ linear focus หรือว่า non linear focus คือถ้าเป็น linear focus เนี่ยเวลาที่เราหมุนโฟกัสไปแล้วก็หมุนโฟกัสกลับด้วยระยะทางการหมุนเท่ากันเนี่ยตัวเลนส์จะกลับมาโฟกัสในตำแหน่งเดิม ส่วนถ้าเราตั้งเป็น non linear focus การขยับโฟกัสเองเนี่ยจะสัมพันธ์กับความเร็วในการหมุนของเรา คือถ้าเราหมุนเร็วเนี่ยโฟกัสก็จะเปลี่ยนไปเยอะ หมุนช้าโฟกัสก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะฮะ อันนี้เนี่ยเลือกได้ตามการใช้งานเวลาที่เราใช้ manual focus ก็ปรับเลือกได้สำหรับกลีบรูรับแสงของตัวเลนส์ครับ ตัวเลนส์ตัวนี้มีกลีบรูรับแสงหรือว่ามีใบเบสทั้งหมดเนี่ย9ใบ ก็ให้ bokeh ที่กลมสวยงาม ไม่ว่าเราจะใช้ค่า f อะไรก็ตามครับ ในแง่ของการใช้งานตัวเลนส์ที่พี่ใหญ่ชอบที่สุดก็คือขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็ตัวเลนส์ให้ภาพที่คมมากๆนะฮะ การละลายฉากหลังเนี่ยทำออกมาได้สวยครับ ที่ f2 อาการขอบมืดกับความคมที่ขอบภาพมีการ drop ลงไปอยู่บ้าง แต่อันนี้เองเนี่ยคือเรื่องปกติของเลนส์ทุกตัว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น่าห่วงอะไร จริงๆแล้วเนี่ยขอบมืดก็ช่วยให้เราถ่าย portrait ได้ตัวแบบที่ดูเด่นมากขึ้น ซึ่งถ้าเราใช้ f4 ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้ภาพที่มีความคมทั่วทั้งภาพ คือคมที่ตรงกลางภาพแล้วก็ขอบภาพด้วยรวมถึงว่าอาการขอบมืดก็จะหายไประยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้ครับอยู่ที่ 45 เซนติเมตร อันนี้พี่ใหญ่ว่ากำลังดีนะ คือถ่ายอาหารก็ได้ ถ่ายสินค้าก็ได้ ถ่าย portrait ก็ยังทำงานได้สบายๆ ในส่วนของสีสันของตัวเลนส์ครับ อันนี้นี่ต้องยอมรับว่าทาง Sigma เนี่ยเขาทำเลนส์ตัวนี้ออกมาได้ดีมากๆ render สีออกมาได้สวยงามครับ เรื่องของอาการขอบม่วงหรือว่า CA เองเนี่ยก็คุมออกมาได้ดีครับ เท่าที่ได้ทดลองถ่ายดูแบบเรียกว่าจงใจแกล้งเองเนี่ยก็ยังหา CA ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน ความเร็วในการโฟกัสตัวนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรฮะ การเข้าออกโฟกัสเนี่ยเขาทำได้เร็วแล้วก็นุ่มนวลรวมถึงมีความเงียบด้วย ซึ่งพี่ใหญ่ว่าคนที่ทำงานวิดีโอน่าจะชอบเลนส์ตัวนี้ จะมีนิดเดียวก็คือเรื่องของ focus breathing ครับที่อาจจะต้องระวังเวลาที่เราถ่ายวิดีโอแล้วมีการเปลี่ยนระยะโฟกัสเข้าออกเยอะๆอย่างเช่น การโฟกัสใกล้สุดไปไกลสุด แต่ในแง่ของการทำงานจริงๆเนี่ยโดยปกติเราก็จะไม่ได้โฟกัสแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ค่อยห่วงอะไรครับ การโฟกัสในที่แสงน้อยก็ยังทำงานได้ดีครับสำหรับแฉกไฟเองเนี่ยตัวเลนส์จะเริ่มให้แฉกไฟแบบเห็นชัดๆ มาที่สักประมาณ f8 ขึ้นไป โดยรวมแล้วตัวเลนส์ Sigma 50mm f2 dg dn ตัวนี้พี่ใหญ่ว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วชอบมากๆครับ เอาไปทริปนี้แทบจะใส่เลนส์ตัวนี้ติดกล้องอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่ตัวเลนส์ของเขาเองเนี่ยน้ำหนักเบา มีความคล่องตัว ให้ภาพสวยแล้วก็ช่วงเลนส์ 50 มิลลิเมตรเนี่ยเป็นช่วงที่ถ่ายได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายท่องเที่ยว ถ่ายอาหาร ถ่ายสินค้า ถ่ายภาพบุคคล ถ่ายภาพแฟน ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย การทำงานเองเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอ กับค่าตัวของเลนส์ครับอยู่ที่ 24,900 บาทเนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่พี่ใหญ่ว่าน่าลงทุนมาก ๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ